สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัว FreeFire นะครับ ก็สำหรับใครอยากได้นะครับ ก็ใน description แล้วก็ผมก็จะปักหมุดไว้ให้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะ โอเคเราไปลองดูกันว่าไฟล์จะดูดมาไหนเนอะ ก็เราต้องลากด้วยนะครับผม ก็ถ้าไม่ลากมันก็ไม่หัวนะ เออ เดี๋ยวผมลองยิงแบบกระสุนไม่จำกัดให้ดูนะครับ ก็ นี่อะครับ ก็ ก็สำหรับใครอยากได้นะครับ ก็ใน description แล้วก็ปักหมุดนะครับ ผมก็จะปักหมุดปักปักหมุดไว้ให้นะครับผมทุกคลิปเลย อย่างทุกคน ก็ใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ก็เล่นได้อะ ก็พอตัวเลยอะ <laughs> อย่างทุกคน มันก็ต้องลากนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าไม่ลากก็ไม่หัวให้อ่ะ ก็ตามปกตินะครับของไฟล์แจกนะครับผม ก็ถ้าคนงงว่าทำไมไฟล์ถึงซ้ำๆก็ขออภัยจริงๆครับ ตอนผมทำไฟล์มันทำไม่ทันจริงๆ แล้วก็ลืมนะครับ ไอ้ซับอ่ะ เออ ผมใส่ลิงก์ผิดนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คนดูรักผมอยู่แล้ว จริงปะ จริง เนี่ยทุกคนก็หลังจากที่ดูๆมามันก็หัวง่ายนะครับ ผมว่าหัวง่ายเลย ก็คือเล่นได้อะ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผม เล่นได้เลย ลากนิดหนึ่งก็หัวให้แล้วอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวแต่ผมลองอีกครั้งแล้วก็ยิงไอตัวที่มันยืนให้นะครับผม ก็ต้องลากด้วยนะครับ ก็แล้วแต่คนว่าจะลากแรงหรือเปล่า แต่ผมลากไม่แรงนะครับ ก็ลากไม่แรงก็หัวง่ายๆนะ แต่เราก็ต้องวางเป้าให้เป็นนะครับผม ถ้าเราวางเป้าให้เป็นมันก็ไม่หัวให้เนอะ แต่เราจะซ้ายขวาก็ได้นะครับ แต่เราต้องวางเป้าให้เป็นนะ ไอ้เชี่ยทำไมกูไม่ลากล่ะครับปาล์ม เนี่ยถ้า เราวางปุ๊บแล้วก็ลากนะครับผม เนี่ย ก็จะหัวให้เลยนะ เนี่ย ระวังระวังเป้าด้วยนะครับผม ก็ถ้าไม่วางเป้าก็ไม่หัวให้เนอะ ตามที่ผมพูดไว้เลย เดี๋ยวดูเดี๋ยว ก็แทบจะล็อกให้เลยอะถ้าระวังเป้าเป็นนะครับผม ก็อยู่ที่ตั้งค่าอยู่ที่การเล่นทุกอย่างนะเลยนะครับ ก็สำหรับไฟล์ตัวนี้ แต่ถ้าถามว่าระยะใกล้ช่วยดูดไหมผมบอกเลยว่าจวดมากนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ฝากกดกระดิ่งด้วย คือผมเอามาอัดตอนกำลังจะเข้าเรียนตลอดเลย ก็ขออภัยจริงๆนะครับผม แต่ก็จะทำคลิปทุกวันให้ทุกคนเหมือนเดิม โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมรักคนดูทุกคนเหมือนเดิมเลย แต่ยิงเพิ่มสักครู่ก็ได้ เนี่ย ก็ถือว่าจะจวดจวดใช้ได้เลยนะครับผม เนี่ย โอเค ก็มีแค่นี้แล้วครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม